สลัดวันที่ 4 ค่ะ วันที่ 29 มีนาคม 2566 นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแป๊บนึงนะคะ 2 ทุ่มค่ะ 2 ทุ่ม 2 นาที มาอัปเดตสลัดกันนะคะ เลิกงานมาก็มาดูสลัดต้นกล้าสลัดก่อนเลย นี่ค่ะ อายุ 4 วันนะคะ ก็จะประมาณนี้ หลังจากที่เราเติมปุ๋ยไปแล้ว 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ เมื่อคืนก็เติมไป 3 ซีซี เพราะว่าน้ำในถาดก็ประมาณ 3 ลิตร ค่ะ เมื่อเช้าไม่ได้เติมน้ำนะคะ เพราะว่ารีบออกไปทำงาน นี่ค่ะ ต้นกล้าอายุ 5 วันนะคะ อัปเดตให้ชม ก็จะประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ก็ตั้งไว้ที่ระเบียงคอนโดนะคะ เนื่องจากว่าอยู่คอนโดพื้นที่มีน้อย ตรงนี้ก็จะได้รับแดดประมาณ น่าจะ 11 โมงค่ะ หรืออาจจะไม่ถึงเพราะว่าตอนนี้ทิศทางแดดเปลี่ยนแล้วนะคะ ทิศทางของพระอาทิตย์เปลี่ยนแล้ว เข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำปุ๋ยนะคะ ที่ผสมไว้ 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ แต่ว่าน้ำเดิมในถาดมีอยู่แล้ว น่าจะประมาณ 3 ลิตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ก็เราเติมปุ๋ย 3 ซีซี ผสมปุ๋ยไว้ 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ ก็จะไปรวมกับน้ำที่อยู่ในถาด ก็ยังเป็นปุ๋ยอ่อนๆอยู่นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเติมน้ำนะคะ ก็เติมจริง ตอนนี้ถือกล้องข้างหนึ่งก็เลยไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวจะยกฟองน้ำขึ้นแล้วก็เติมนะคะ ขออนุญาตเติมน้ำก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เติมน้ำก็คือ เต็มแล้วนะคะ ยังคงเป็นปุ๋ยอ่อนอยู่นะคะ เมื่อกี้ดูมีรากออกมาเยอะแล้ว นี่นะคะ ราก ค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ หัดปลูกสลัด แต่ฤดูร้อนผักจะไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าจะ ปลูกให้สวยต้องเป็น ปลายฝนต้นหนาวนะคะ แต่ก็อาจจะเจอกับฝนนะคะ ช่วงปลายปีนะคะ สามารถปลูกผักได้สวย โอเคค่ะ อันนี้เป็นที่เหลือๆนะคะ ก็จะจิ้มๆไว้ นี่อีกถาดหนึ่ง ถาดนี้อายุได้ น่าจะ 3 วันหรือเปล่า นะคะ เนี่ยค่ะ คนละถาด น่าจะ 3 วันนะคะ อันนี้ก็เติมปุ๋ยอ่อนๆไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะเติมไว้อีกนะคะ โอเคค่ะ ถาดนี้ก็จะเป็นตั้งโอนะคะ ตั้งโอนี้จริงๆเขาชอบอากาศเย็น แต่ก็โรยๆทิ้งไว้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใช้น้ำปุ๋ย AB ลด นะคะ โอเคค่ะ